เอง <laughs> เท่แน่ <laughs> เท่เลยอ่ะ เดินตลาดแบบไม่ต้องได้อุ้มเลยอ่ะ <laughs> บ้าน้องอิงก็ได้ผูกแขน เฮ้ยเป็นผูกแขนเลยเนี่ย
แม่มันหมานเด้อแม่มันหมานเด้อ
โอ้นี่เด้เนี่ยมันหมานอยู่แขน
เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ค่ะ
เมื่อวานนี่แม่เพิ่นหมานเด้ อ๋อ
ได้ไหม
สวัสดีพี่วิลาวันนะครับ กระบี่เดียวดาย
เนี่ยตัดตรงนี้ค่ะ
แม่น้อยเหือแตกวะ
ตัดตรงนี้เนี่ย
แต่บนแหวน
ช่วงนี้อากาศฝนย่านบ่กล้าใส่ เปียกหมดแล้ว <laughs> แม่หน่อยเปียกหมดแล้ว
เรือไป
อันนี้เขียวแม่ไปขึ้นอยู่ บ่กล้าดอกเบียร์ย่าน เมื่อนั้นอิงดึงแขนไปขึ้นในชิงช้าสวรรค์ยังย่านเนาะ มื้อนี้เราอยู่ตลาด จิตรพินันท์ อำเภอบ่อวินค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะ เสร็จจากวันนี้แล้วเราจะไป ปราจีนบุรี เทศบาลตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ วันที่ 28 ส่วนวันที่ 29 อยู่สามแยกหนองพะอง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัด บุรีรัมย์ค่ะ สถานที่มื้อนี้กว้างขวางค่ะ สะดวกสบายมากค่ะ มาได้เลยค่ะ บัตรหน้างานได้ค่ะ บัตรหน้างาน 200 บาทค่ะ เดินเข้าไปเลยค่ะ อยู่ ว้าว
คือเนี่ย
ลูกสาวไปหน่อยไหม
เอาขึ้นมาข้างบนก่อนไหมจ๊ะจะได้มองเห็น
อากาศวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
เพราะว่ามันจะมีตุ้งติ้งออกมาอยู่ ใช่ จับไม่ให้ สีขาวมีแม่เบอร์ 10
เอาพอดีเลยแม่นบ่
แมนจะเอาพอดีเลยเพราะมันจะมีตุ้งติ้ง
ของ
เบอร์อะไรนะ ไปวัด ให้ผู้ใหญ่วัดให้ เพราะเขาจะได้รู้ว่า วัดดีกว่า หน่อยก็ไว้แล้ว
ไม่หน่อยเปียกไปแล้ว
เอาแท้ไม่เคยเอา
เอาอยู่ ว้าย
เสื้อตัวสุดท้ายก็ได้ค่ะเพราะมันจะมีตุ้งติ้งก่อน
คืน เดี๋ยวพาไปเบิ้ง เดี๋ยวบีพาไปเบิ้ง
ท่านได้โอนเงินให้ซอยอยู่เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะให้อุ๋งอิ๋งมันสแกนให้
จ้ะ
มันบ่ตื่นพอเทื่อมันเช้ามันเฮ็ดการบ้านอยู่เนาะเช้า
เออ เฮ็ดการบ้านอิหยังจ้ะ
เฮ็ดงานส่งครูเพิ่นสิเอาก่อนสิ้นเดือน
ปาดเก่งคัก
แต่ว่า2 โมงแหม
ปาด
จะไป
เห็นแต่โพสต์ปาด4 ชั่วโมงที่แล้วองค์อิงก็ยีนอนตัวเนี่ยไปตื่นมา11 โมงเนาะ
งานส่งครู
11 โมงหรือเที่ยงนี่ล่ะ เก่งมากเลย
มันเป็นเลทบ่แม่บี
อะไรก็จะ เงินแท้นั่นบ่เงินบ่ อันใดจ้ะ อันเนี้ยมันบ่
อันนี้บ่รู้อะ
น้องหญิงถ่ายรูปเลยจ้า
เอาจักวงน่ะ
เบอร์
ทางใต้ของเราก็เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย
จ่ายก่อน